โอ้ หนอได้ฮู้ได้หันไปไขว่พอเหรอ เหรอ ปลาสวายนะตัวตะน้องเต่าขานี่เนี่ยเอ้ยเหรอ พอปลานิลหลวงตัวนั้นเหรอ ตัวตะดงตะหึง อืมยี่เนี่ยชีวิตนี่ ฮู้ได้หันไปไขว่พอเหรอ หัน เหรอ หันพอกะไผมันเคยมาก็มาไงกะมาโลมาแอวให้ จุกอยู่กับเตหั่นน่ะเฮ็ดไปเฮ็ดเหงา เหรอ เหมาะมันหยังเนี่ยเหรอ เหรอนี่ หัน เศียรพระพุทธรูปก็มีน่ะ อย่างใหญ่ นั่นนั่นเป็นกระจกหลากสีนะ หันมีกุศโลบายนะหัน สะท้อนว่าส่องในตัวเองนะ หัน นั่นน่ะมาโลมาแอวให้พอได้มันได้มาก็ เพิ่นเพิ่นอุดอูอยู่กับที่นะ